สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง แม่แม่ FC ให้จำสิ่งนี้ให้ขึ้นใจ เดี๋ยวสิบ่ทันบ้านทันเมืองเขา
แมนเพราะว่าทางบอสนะคะ ออกมาเตือนแล้ว
เป็นคำเตือนของบอสนุหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
ในเรื่องของน้องอาอายสกุณาพรค่ะ พี่น้อง
ว่าแบบว่าทุกคนแม่ๆต้องมาอ่านทำนองนี้ต้องมาอ่านบทเพลงเพลงนี้
ค่ะ
บ่ซั้นเพลงออกมาหรือว่า teaser ออกมาสิบ่ทันเขา
สิบ่ทันเขา
เออ
เพราะว่าด้วยความที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งเพลงให้น้องอาอาย
ค่ะ
รอบที่แล้วเนาะใจสอบบนกอนาคีผู้ลางคนยังนำท่อนล่ำท่อนฮุกบ่ได้
อืม อืม
ย้อนว่าเพิ่นเป็นคำที่คำสร้อย
แม่นเป็นคำที่แบบว่า ประโยคมันแบบ มันคล้องกันเนาะเออ
มันงามเพิ่นแต่งประโยคเพิ่นแต่งเพลงออกมาได้เป็นประโยคที่งามมากๆสำหรับอาจารย์บิ๊ก
ค่ะ
แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่หลายคนรอมากๆในเพลงใหม่ล่าสุดเพลงที่3ของน้องอายสกุณาพรค่ะพี่น้อง
อืม เป็นเพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย
ชื่อเพลงเป็นคนในอายเพราะได้ออกมาเฉลยชื่อเพลงแล้วก่อนหน้านี้เพราะว่าคนติดตามมาตั้งแต่โพสต์ครั้งนู้นว่าเตรียมแต่งเพลงให้อาอาย
ค่ะ อืม ค่ะ
จนมาฮอดเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง และตอนนี้ล่าสุดก็ได้มีการออกมาแบบเป็นลงเนื้อเพลง
อืม ให้แฟนคลับได้อ่านได้ฟังกัน
ค่ะ
สำหรับการที่บอสหนูนะคะ ออกมาโพสต์หว่างชั่วโมงก่อนๆเนาะแล้วแฟนคลับแต่ละคนแบบโอ้ยพี่น้องคะต่างคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กันบักหลายเลยว่าไม่พลาดที่จะเพลงใหม่ของน้องเนาะไม่พลาดที่จะได้รับรู้ในเรื่องราวนี้นั่นเอง
ค่ะประมาณ 2-3 ชั่วโมง ถ้า teaser ออกมาหรือว่าการถ่าย
ค่ะ
MV น่าจะเร็วๆนี้อีกไม่นานแน่นอนถ้าได้ออกมาขนาดนี้แล้ว
ใช่ อ่า
พี่น้องเดี๋ยวอ่านให้ฟัง
อืม เอาแต่เริ่มแรกเลยเซาเนย
ค่ะ แฮชแท็กเอิ้นขวัญให้อายแฮชแท็กอาอายแฮชแท็กอาจารย์บิ๊กภูมารินแฮชแท็กเอ็มนาโนแล้วก็แฮชแท็กค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นเนื้อเพลงนะคะพี่น้องก่อนอื่นขออภัยก่อนเพราะว่าถ้าท่านหอดถ้าได้หูดทำนอง
ค่ะ
แล้วบางอันที่เราอ่านออกไปอาจจะผิดนิดหน่อยเพราะว่ามันคำยากมาก
ใช
พี่น้องคำยากอีหลีเป็นคำอีสานที่แบบพูนแต่สมัยใดบู
่ อืม
ฟัง
อืม
คาดสีแม่นคู่ฟ้าเพิ่นสีอยู่ให้อยู่นำกัน
อืม
กฎของสวรรค์บ่บัดบายเบียงเบนเข็นจองแม่นอยู่ไกลห้อยโยดกระโดดดุงดันมาเป็นคู่ครอง
เออ
แต่อ้ายน้ำตานองย้อนว่าบ่แม่นคู่เขา
อืม
เอิ้นขวัญให้เจ้าอยู่นำเขาให้มาสาพีพื้นปัตตภีแม่นขวัญไปหลี่อยู่ดงอยู่ป่าให้ขวัญใจของอ้ายมาอยู่นำน้องจองฮักเขามาน้องสิอาสาฮักแพงบึงแง่งใจพี
ป๊า
โอ้โห
ด อันนี้แค่
คำพลอย
เป็นแค่ท่อนแค่แบบว่ายังไม่เต็มแบบว่า
ใช่แค่ออกมาบางท่อน เนี่ยท่อนนี้คำพลอย แมนอยู่ไกลหอยโยดกระโดดดุ่งดัน มาเป็นครูห้อง
แมน
กระโดดดุ่งดัน
เออ ถ้าเป็นทำนองแล้วออกมาจะเป็นยังไง
ใช่
คิดว่าไม่ธรรมดาสำหรับเพลงเพลงนี้อ่ะ
แมนค่ะ แล้วบอสนูก็บอกว่าแฮชแท็กโปรดจำเนื้อไว้เดี๋ยวร้องไม่รู้เรื่องนำไทบ้านเขาจ้า ฝากเตือนพ่อพ่อแม่แม่ FC เลย
ค่ะ เป็นจังไดพี่น้องคะ ได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้
เนี่ยขนาดเราไม่ได้ร้องเป็นทำนองเพราะเราไม่ทราบทำนอง
แค่พูดออกมาให้ฟังยังแบบว่า เออ มันเข้ากัน มันแบบว่าเป็นเพลงที่แบบน่าจะเป็นสไตล์แบบผู้ไทยบ่หรือจังใด
ถ้าฟัง
เออ พี่น้อง
เพราะว่าเฮาก็ถ้าเบิ่งที่ทรง teaser มันออกมาแหละ ที่เฮาว่าแต่ว่า FC ตอนนี้คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลย
คอมเมนต์บอกว่ารอฟังค่ะ รอปั่นวิวค่ะ ยังไงก็ไม่พลาด 1 วัน 1 ล้านวิว 1 วัน 2 ล้านวิวเนี่ย ปังปังจ้า เพลงลูกจ๋ามาแล้วว่าสั่น โอ้โห ปังปังจ้า เดี๋ยวรอปั่น ตอนนี้คือปั่นใจเสาะบนเกาะนาคีไปก่อนเพิ่นว่า
แม่นค่ะ
โอ้ย เยอะฟะ เยอะแบบเยอะมากๆ เลย
เยอะมาก
ฟังเนื้อหาของเพลงก็ไพเราะแล้วค่ะ เนี่ย ขอให้ที่หนึ่งในมาแรงนะคะ ขอให้รวยๆ จ้า บอสนุ บอสนุ ค่ายยังเป็นหนึ่งด้วยจ้า เนี่ยค่ะ อ่านตามลิ้นยังพันกันเลย แต่งเพื่ออายจริงๆ เพลงนี้
เออ แล้วถ้าน้องร้องได้ล่ะจะยังไง
ค่ะ
เออ ก็ถ้าจังไดล่ะ
ถ้าคนร้องจะเป็นยังไง เพราะว่าขนาดคนพูดเราพูดใน
เขาบอก ทำนอง เออ เขาบอกซื่อ เขายังแต่คนร้องคือสิแบบ สิอัดจักรอบเนาะ อายถ้าเบิ่งมื้อเข้าห้องอัด
แม่น อาจจะมีคลิปให้เราได้เห็นกันแน่นอนนะคะ
หลายรอบ
สำหรับที่ช่วงที่ได้ไปอัดเนาะ คิดว่าน่าจะแบบ โอ้โห เด็กคนนี้คงจะทำได้อยู่แล้วล่ะ ก็ถือว่าน้องก็คือสุดยอดแล้วเนาะ
สุดยอด คันผ่านใจซ้อมมาแล้วนะ ใจซ้อกับสุดยอดคือกัน
ใจซ้อกับยอด คือจังอาจารย์ประเภทกันบาเนาะ เด็กคนนี้แบบอะไร ทำไมแบบเหมือนกับมุ่งมั่นตั้งใจเฮ็ด แม่นค่ะ ที่จะให้มันสำเร็จ แต่ก็สำเร็จจนได้
สำเร็จจนได้แล้ว ตอนนี้ยอดวิวกะว่ามัน 3 ล้านกว่าแล้วบ่
3 ล้านกว่าแล้วสำหรับยอดวิว โอ้โห ปังมาก นาคีน้อย ปังๆ จ้า เนี่ย แล้วตอนนี้คือคอมเมนต์ก็ยังคอมเมนต์อยู่นะคนนะ เพราะว่าบางคน
คอมเมนต์เรื่อย
บางคนก็ยังไม่เห็นในเรื่องราวนี้นั่นเอง ส่วนมาก FC ก็จะแชร์ไปแต่ละกลุ่มเนาะ กลุ่มบ้านฮัก กลุ่มอาอายตา กลุ่มสารนามน กลุ่ม
กลุ่มบอสนุ บอสนก
ค่ะ
แชร์ไปโปรโมทให้อีหลาหน่อย เพราะว่าคนก็รอนั่นแหละในประเด็นนี้
รอปั่นวิว
ค่ะ
อยากฟังแล้ว เตรียมฟ้อนจ้า ว่าสันพี่น้องค่ะ
ค่ะ
อยากฟังแล้วเอิ้นขวัญให้อายเนี่ย โอ้โห ตอนนี้คือแฟนคลับก็คือตั้งหน้าตั้งตา
ตั้งหน้าตั้งตารอ
ค่ะ
จังได๋ก็ฝากไว้นำ
ฝากไว้กับเพลงเพลงนี้ด้วย แล้วก็คอยที่จะซัพพอร์ต คอยเชียร์ให้กำลังใจเหมือนเดิม
ค่ะ
เรื่อยๆ มานั่นแหละค่ะ เนาะ ก็ต้อง
เอา เป็นจังใดกันก่อนสิปิดคลิปฝากอันนี้ก่อน วันที่ 18 นี่
ค่ะ
ผู้ใดอยู่แถวสี่แยกปทุมวัน
เออ
ไปเลยชมฟรี อาอายสกุณาพร
ใช่
ลูกทุ่งสแควร์ครั้งแรกเป็นเวทีระดับประเทศที่บ่แม่นว่าไผสิขึ้นไปได้ง่ายๆ
อืมมีศิลปิน แถวหน้าเมืองไทยเลยเนาะ
พี่ต่ายอรทัยแนวหน้าเมืองไทยพี่ต่ายอรทัยพี่นุกพี่ไปไปโอหรือว่าเอาเป็นสิบสิบชีวิตเลยพี่น้องที่ขึ้นไปร่วมกับน้องเอนจอยใน
ใช่ อืม
เป็นชุดพิเศษ
ค่ะ ได้ยินว่าจะมีโชว์อะไรสำคัญอยู่แล้วก็ที่สำคัญคือร้องเพลงใจเสาะบุญกรนาคีรันยังงำบอ
โชว์อ๋อ
ร้องโชว์แล้วทีนี้แฟนคลับบอกว่า รอแล้วค่ะเตรียมแล้วค่ะตอนนี้จะถึงวันที่18นั่นเองเพราะว่าแฟนคลับตอนนี้คือแบบ ถ่าไปหลายมากๆเลยเกือบร้อยทั้งร้อยอ่ะเตรียม
คนแถว
เตรียมที่จะไปหาน้องอ่ะในวันที่ 18
จังไดล่ะ เตรียม เพราะว่ามันวันอาทิตย์ด้วย
อืม ใช่วันหยุดพอดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
และกรุงเทพกรุงไทยนำคนอยู่แถวนั้นก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งกรุงเทพบ่ค่อยจ้างหมอลำ
อืม แม
โดนๆเทื่อสิไป on tour ไปสิได้พ้อน้องก็โดนๆเทื่อ
น ค่ะ
กับพากันไปพี่น้องอยู่คือนั่นแหละ
อืม
อยู่แถวMBK ตลาดแถวสี่แยกปทุมวันค่ะพี่น้อง
ห้างมาบุญครองอะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่าใช่ค่ะ
แล้วทีนี้จะบอกให้ฟังแฟนคลับลางคนบอกว่า ฉันไม่เคยไปเห็นน้าอายตัวจริงเลยนี่แหละวันมาวันนี้ฉันจะไปดูฉันจะแบบ
ฉันจะไปดู
ให้เห็นกับตาเนื้อฉันเลยว่าเป็นยังไงเด็กคนนี้ทำไมคนมารักคนมาชอบคนมา support เยอะจังเนี่ยแล้วคนกับแบบว่าตั้งหน้าตั้งตารอ
ตั้งหน้าตั้งตาเลย
อืม
ฉันบอกว่ามันหันเห็นฉันไปเห็นคอมเมนต์ว่าเป็นติ่งเกาหลีค่ะแต่จะไปฟังอาอายเพราะว่าชอบมากเด็กคนนี้
เออ ใช่ไหม
เออ
เออแล้วก็ต้องถามเบิ้งพี่น้องคะเสื้อว่าแฟนคลับ ทุกทั่วแต่ละภาคคงแบบว่าจังไดล่ะคือจังว่าคนอยู่อีสานคือจังเฮาเนาะได้ไปงานอยู่เมืองกรุงเมืองเอออยากไปได้ไป
เมืองกรุงไปเป็น FC น้อง
แม่นได้ไปหาได้ไปเชียร์อีหลานี่แหละไผอยู่ใกล้กะถ่ายคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องคะแล้วก็แชร์ลงกลุ่มบ้านฮักแน่ให้เฮาได้เห็นกันเนาะ
ค่ะ แม่ในคนอยู่ไกลได้เห็นแล้วก็
อ่า ค่ะ
รอดูนั่นแหละว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างในวันนั้นค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ